สวัสดีครับ อัมพวาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม มีตลาดน้ำอัมพวาเป็นที่ท่องเที่ยวยอดนิยม มีบ้านเรือนแบบย้อนยุค มีมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรม มีอาหารอร่อยๆมากมาย อยู่ใกล้กับวัดจุฬามณี สถานที่ซึ่งผู้คนมีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณ นิยมไปกราบไหว้ขอพรกันมากมาย และในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 12 ที่พักอัมพวา เพื่อให้คุณผู้ชมใช้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักที่แรกชื่อว่าชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับ ที่พักอยู่ใกล้วัดจุฬามณีเพียงแค่ 1.4 กิโลเมตร ห่างจากตลาดน้ำประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ที่พักเป็นอาคารตกแต่งสไตล์เก่าย้อนยุค ห้องพักเรียบง่ายสไตล์วินเทจ ราคาที่พักประมาณ 970 ถึง 1,400 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักสวยงามบรรยากาศรอบนอกและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีจักรยานให้ยืมปั่น แค่เข้าไปก็ได้กลิ่นอายความเป็นเมืองสมุทรสงครามแล้ว อาหารเช้าปกติจะทานแค่กาแฟและเบเกอรี่ วันที่ไปได้ลองเมนูข้าวหมูผัดพริกไทยดำ อร่อยมาก หมูนุ่มหอมพอดี ทานกับข้าวอร่อยเลย ความคิดเห็นที่ 2 สถานที่โอเค สะอาด มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ พนักงานให้บริการดีมากๆเลยนะ คอยช่วยเหลือตลอดไม่ว่าตำแหน่งไหน ห้องพักโอเค มีบางจุดห่างออกมาบ้าง แต่ก็สงบดี ความคิดเห็นที่ 3 บรรยากาศดีมาก วิวก็สวย ห้องพักเตียงนุ่มสุดๆ ข้างในโรงแรมมีวิหารให้ไปกราบไหว้พระพิฆเนศด้วยนะที่พักต่อมาชื่อเรือนเสน่หานะครับ ที่พักอยู่ใกล้กับวัดปากง่าม อยู่ห่างวัดจุฬามณีเพียง 2.4 กิโลเมตร ภายในตกแต่งด้วยของเก่าของวินเทจ มีสระว่ายน้ำสวยๆ พร้อมกิจกรรมตักบาตรทางเรือในตอนเช้าๆ ราคาที่พักประมาณ 900 ถึง 2,800 บาทนะครับ เราลองมาฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยไปใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 เคยเห็นโรงแรมนี้นานมากแต่ไม่เคยไป ครั้งแรกก็ติดใจพนักงานดูแลดีมากๆ อาหารเช้าอร่อย อาหารค่ำก็ดี บรรยากาศดีสะอาดตรงข้ามกับวัดจุฬาแนะนำเลย ความคิดเห็นที่ 2 ที่พักสวย สะอาดไม่เก่าตรงปกมาก เสียดายนิดเดียวอาหารเช้าเริ่มช้าไปนิด 7.30 น.ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาด ห้องน้ำหรู มีการแยกฝั่งแห้งเปียก ถ้าไม่มีรถทางที่พักก็มีบริการเรียกรถให้ โดยรวมดีมาก ที่พักต่อมาชื่อบ้านรักอัมพวาโฮมสเตย์ ที่พักเป็นเรือนริมคลองอัมพวานะครับ บรรยากาศชิลๆริมน้ำ มีที่นั่งริมน้ำให้ทานอาหารนั่งคุย สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ ห้องพักเรียบง่ายเป็นกันเอง ราคาที่พักประมาณ 600 ถึง 1,100 บาทนะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 สถานที่พักดีในราคาที่ไม่แพงเมื่อรวมอาหารเช้าใครล่องเรือมาก็ต้องสะดุดตากับชานระเบียงไม่ว่าจะนั่งจะอิงหมอนนอนเล่นห้อยขาทานข้าวแล้วแต่ที่ท่านจะสะดวกตามอัธยาศัยความคิดเห็นที่ 2 เป็นที่พักในอัมพวาที่ลายอาหารอลังการมากที่พักอยู่ติดริมน้ำนั่งชิลได้ทั้งวันพี่เจ้าของบริการดีมากๆน่ารักอัธยาศัยดีห้องพักเงียบสงบไว้จะกลับมาอีกแน่นอนความคิดเห็นที่ 3 ทริปนี้ส่วนตัวชอบบ้านพักอัมพวามากๆพนักงานห้องพักวิวอาหารดีมากมีชุดไทยให้ใส่ฟรีและมีบริการนวดถึงที่ด้วยแนะนำที่พักต่อมาชื่อชบาบานฉ่ำรีสอร์ทนะครับที่พักอยู่บริเวณตลาดน้ำอัมพวาสะดวกในการหาของกินเดินเที่ยวตลาดสะดวกมีกิจกรรมมาตรฐานคือการใส่บาตรทางเรือตอนเช้าที่พักตกแต่งสวยเรียบง่ายราคาที่พักประมาณ 1,500 บาทเราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 ห้องสะอาดใหม่ทำเลติดตลาดไฟในห้องแอร์เปิดยากเล็กน้อยถ้ามีที่จอดรถจะดีมากวงเล็บค่าจอดรถ60 บาทความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดีมากมีทั้งโซนติดกับตลาดน้ำและส่วนของที่เป็นห้องพักส่วนตัวสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติบริการดีมากพนักงานใส่ใจอาหารเช้าอร่อยและหลากหลายมากถ้าอยากใส่บาตรสามารถแจ้งพนักงานให้มาปลุกได้รวมๆแล้วประทับใจไม่รู้จะติอะไรห้องพักสะอาดราคากลางๆสามารถสอบถามผ่านไลน์ได้ความคิดเห็นที่ 3 ครั้งนี้ไปตลาดอัมพวาเป็นครั้งแรกจองที่นี่ผ่าน Agoda สิ่งแรกที่ต้องรู้คือที่จอดรถอยู่ในซอยโรงเจที่พักที่นี่ถือว่าสมราคาครับเงียบสงบดีบรรยากาศชิลมากหน้าที่พักออกมาริมคลองได้เลยเดินไปตลาดได้ภายใน 1-2 นาทีที่พักต่อมาชื่ออาเดียรีสอร์ทพูลวิลล่าที่พักสวยสไตล์พูลวิลล่านะครับถึงจะไม่ได้อยู่ติดริมคลองแต่ว่าสามารถเดินไปได้แค่ 5 นาทีก็ถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วเพราะอยู่ในโซนเดียวกันนะครับมีสระว่ายน้ำให้เล่นห้องพักสวยเรียบง่ายพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกราคาที่พักประมาณ 1,600 ถึง 2,500 บาทนะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับความคิดเห็นที่ 1 เป็นที่พักติดตลาดน้ำอัมพวาที่มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นแต่ที่ The Best คือการบริการของเจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทคือบริการดีมากมีของว่างเครื่องดื่มให้ตลอดเวลาจัดโต๊ะพร้อมจานช้อนให้ใช้อาหารเช้าอร่อยมากอยากไปพักอีกความคิดเห็นที่ 2 บริการประทับใจมากก่อนนอนพี่พนักงานเสิร์ฟนมอุ่นๆให้สำหรับเด็กด้วยน่ารัก มากๆ ความคิดเห็นที่ 3 โรงแรมมี 7 ห้อง มีที่จอดรถเพียงพอปลอดภัยและอยู่ใกล้ตลาดน้ำมาก สามารถเดินไปได้ ห้องใหญ่พอสมควร อาจจะดูเก่าไปบ้างแต่ใช้งานได้ดี พนักงานน่ารักมาก บริการดีสุดๆ และมีน้ำอัญชันกับน้ำมะพร้าวทั้งลูกมาต้อนรับด้วย แถมก่อนนอนก็มีน้ำขิงมาเสิร์ฟให้ด้วย ประทับใจมาก ที่พักต่อมาชื่อธนิชาเฮลตี้รีสอร์ทนะครับ ที่พักริมน้ำคลองอัมพวา บรรยากาศสบายชิลๆที่พักเป็นอาคารเรือนไม้ ห้องพักเรียบง่ายสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ราคาที่พักประมาณ 800 ถึง 1,200 บาท เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักไม่แพง ห้องสะอาด อาหารเช้าแบบบุฟเฟ่เยอะน้อยตามจำนวนคน แต่ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะเราไปวันธรรมดาก็ยังมีบุฟเฟ่5อย่าง ห้องพักสะอาดที่พักสวย ประดับตกแต่งสถานที่ได้ดีเลย สะอาดร่มรื่นมีหมูกระทะ มีผัดไทยขาย พนักงานน่ารักทุกคน ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักราคาถูกสะอาดเงียบสงบ อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่รสชาติดีมาก ตอนเช้ามีกิจกรรมใส่บาตรด้วย จะมีพนักงานมาปลุกตอนเช้า ที่พักเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อน บ้านพักไม่ติดริมน้ำแต่สามารถเดินออกมาได้แค่ 5 วิ เดินทะลุตลาดได้เลย ความคิดเห็นที่ 3 ราคาวันอาทิตย์ดีงาม อาหารเช้าเด่นอร่อย เน้นปลาทู ห้องไม่กว้างนอนสบายบริการดี ที่จอดรถเพียงพอ วิวดี พักในโซนตลาดน้ำบรรยากาศที่พักดี ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมอัมพวาริเวอร์ฟรอนต์โรงแรมสวยวิวแม่น้ำสวยมากๆ ห้องพักมองเห็นวิว มีร้านกาแฟและร้านอาหารให้บริการ บรรยากาศดีน่านั่งมากๆ ห้องพักกว้างสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ราคาที่พักประมาณ 2,500 ถึง 6,600 บาทนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักริมแม่น้ำวิวสวยงาม ภายในสะอาดชอบขนมไทยที่เอาไว้รับรองอร่อยมาก บริการดี แนะนำดี แต่ถ้าใครไม่ชอบเสียงเรือ นอนอีกโซนหนึ่งนะ แต่โดยรวมดีหมดครับ ความคิดเห็นที่ 2 เป็นโรงแรมขนาดย่อมที่ดีมากๆ ทั้ง location ที่ติดแม่น้ำและสามารถเดินเท้าไปตลาดน้ำอัมพวาได้ใกล้มากๆ ห้องพักดี วิวสวย อาหารอร่อย ตอนเช้าตื่นมาใส่บาตรได้จะมีพระพายเรือมารับบาตรที่สำคัญสามารถพาผู้สูงอายุมาสบายๆเลย เพราะโรงแรมมีทางสำหรับรถเข็นและลิฟต์น้องๆพนักงานก็ให้ข้อมูลดีม มากๆ ความคิดเห็นที่ 3 พนักงานเอาใจใส่ดูแลดีมาก service แขกด้วยรอยยิ้มและดูแลแขกทุกท่านเสมือนคนในครอบครัวเลย ให้ความสำคัญกับทุกคนเลยครับที่พักต่อมาชื่อเรือนริมน้ำอัมพวานะครับ ที่พักมีแบบเป็นหลังๆและห้องพัก มีบ้านพักแบบติดริมน้ำและไม่ติดริมน้ำให้เลือกนะครับ ที่จอดรถสบายการเดินทางสะดวกมาตาม Google Map ได้เลยนะครับ ราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 1,700 บาท เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ห้องพักกระทัดรัดสะอาด เครื่องอำนวยความสะดวกครบบรรยากาศโดยรวมดีมากๆ เงียบสงบ มีตักบาตรช่วงเช้าด้วยชุดละ 50 บาท มีพระพายเรือมาที่พักเลย ไว้จะกลับมาใหม่นะครับ ความคิดเห็นที่ 2 บ้านพักพื้นที่เงียบสงบอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเลย อยู่ไม่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวา สามารถเดินไปได้เลย เจ้าของบ้านพักใจดี ตอนเช้ามีพระพายเรือมาให้ใส่บาตรถึงที่ ความคิดเห็นที่ 3 ที่พักดีมากๆ เจ้าของใจดีน่ารักมากๆ ถ้ามาอัมพวาจะต้องมาพักที่นี่ตลอดที่พักต่อมาชื่ออัมพวาริเวอร์วิวนะครับ ที่พักบรรยากาศดีริมแม่น้ำวิวสวย ที่พักเป็นบ้านเรือนไทยประยุกต์ 2 ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ที่จอดรถมีหลังคาเป็นคล้ายๆโกดังใหญ่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ราคาที่พักประมาณ 1,200 ถึง 3,000 บาท เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักสวยริมแม่น้ำบรรยากาศดีมากๆห้องพักสะอาด 10/10 ไม่หัก เหมาะแก่การมาพักผ่อน ความคิดเห็นที่ 2 บรรยากาศดี เงียบสงบสะอาด น่าอยู่มาก มีบริการเตรียมของสำหรับใส่บาตรบริเวณริมน้ำในตอนเช้า ชุดละ 80 บาทต่อท่านเท่านั้น อาหารเช้าเป็นข้าวต้มกุ้ง หมูปลา แล้วแต่จะเลือก นั่งทำงานริมน้ำชิลมาก และเป็นส่วนตัวมากๆ ความคิดเห็นที่ 3 บ้านพักสะอาดกว้างขวางบริการดี ติดริมแม่น้ำแม่กลองร่มรื่นได้บรรยากาศบ้านพักริมคลอง ซันเซ็ตที่นี่สวยมากๆ ที่พักต่อมาชื่อบ้านทิพย์สวนทองนะครับ ที่พักกว้างขวางมีให้เลือกทั้งวิวแม่น้ำและวิวสวน บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน ห้องพักกว้างสะอาดพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มีสระว่ายน้ำให้เล่น มีคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารให้บริการ ราคาที่พักประมาณ 1,100 ถึง 1,600 บาทนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 บรรยากาศพื้นที่กว้างขวางติดริมน้ำพักผ่อนสบายๆบริการดี ความคิดเห็นที่ 2 พาครอบครัวมาเที่ยวไหว้ท้าวเวสสุวรรณ คุณปู่คุณย่าชอบกิจกรรมใส่บาตรริมแม่น้ำที่พักมีทางลาดให้วีลแชร์ด้วย ความคิดเห็นที่ 3 มาครั้งที่ 3 รอบนี้หนีเมืองมาทำงานนอกบ้าน ได้ห้องมุมวิวแม่น้ำเลย คือดีมากสงบ Wi-Fi เร็วปรูดที่พักต่อมาชื่อบ้านน้ำเป็นรีสอร์ทนะครับ ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง จัดสวนสวยเป็นธรรมชาติ ร่มรื่นเย็นสบาย เงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกปลอดภัย ราคาที่พักประมาณ 1,100 ถึง 2,200 บาทนะครับ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 ที่พักดี สะอาด การดูแลจัดการดี วิวแม่น้ำสวย อาหารเช้าให้เยอะมาก แต่กินหมดเพราะอร่อย กาแฟดี ความคิดเห็นที่ 2 ห้องพักสะอาดมาก อาหารเช้าข้าวต้มข้าวผัดอร่อย ราคาเหมาะสม ความคิดเห็นที่ 3 ห้องพักสะอาด เงียบสงบ แอร์เย็น อาหารเช้าให้เยอะ อิ่มมากที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำการชื่อณทรีธาราโรงแรมอัมพวาริมน้ำนะครับ โรงแรมที่พักมีพื้นที่กว้างขวาง มีห้องประชุมสัมมนา มีทั้งแบบบ้านเป็นหลังและเป็นอาคารห้องพักนะครับ ห้องพักกว้างสะอาด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกให้ ราคาที่พักประมาณ 1,800 ถึง 2,300 บาท เราลองไปฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการกันดูนะครับ ความคิดเห็นที่ 1 อบอุ่นตั้งแต่เลี้ยวเข้าโรงแรมรปภ.บริการดีมาก บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลย พนักงานต้อนรับมีมนุษยสัมพันธ์ดี สุภาพ ห้องพักรวมไปถึงบริเวณอื่นๆในโรงแรมสะอาด อาหารอร่อย อาหารเช้ามีให้เลือกทานเยอะมากและสดอร่อยสะอาด มีโอกาสจะแวะไปพักอีก ความคิดเห็นที่ 2 สวยสงบและร่มรื่นมากสายธรรมชาติต้องมาสักครั้ง ดีทุกอย่างตั้งแต่รปภ.ฟอนต์จนถึงห้องพักเครื่องชงกาแฟเสียก็รีบมาจัดการให้ เปลี่ยนเครื่องใหม่จนใช้ได้ ใส่ใจในเรื่องการบริการทุกจุด มีบริการใส่บาตรตอนเช้า มีทางลาดทุกจุดจนถึงท่าน้ำสำหรับวีลแชร์ มีคาเฟ่และร้านอาหารริมน้ำ บรรยากาศช่วงเย็นจนพลบค่ำสวยงามน่าประทับใจมาก พักวิลล่า B01 ห้องพักสะอาดเป็นสัดส่วนทุกอย่างดีหมด ความคิดเห็นที่ 3 สถานที่ตกแต่งสวยงามอยู่ริมแม่น้ำ ตอนเช้ามีพระพายเรือสามารถใส่บาตรทำบุญได้ ห้องพักวิวสวยเงียบสงบ อาหารอร่อยมีที่จอดรถสะดวกสบาย เหมาะแก่การมาพักผ่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำที่พักอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมความคิดเห็นจากผู้ที่เคยมาใช้บริการ นอกจากที่พักที่เราแนะนำนั้น ก็ยังมีที่พักดีๆสวยๆอีกมากมายมีหลายระดับราคา หลักร้อยก็มีหลักพันก็มีนะครับ สามารถเลือกได้ตามความชอบและงบประมาณของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามผมขอแนะนำให้โทรสอบถามกับที่พัก หรือทำการจองล่วงหน้าก่อนออกเดินทางกันด้วยนะครับ เพราะถ้าเรา walk in เดินดุมๆเข้าไปเลย แล้วเจอกับที่พักเต็มเข้า ก็คงจะต้องเหนื่อยขับรถวนหาที่พักกันใหม่อีกนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเคยไปใช้บริการที่พักที่เราแนะนำในคลิปนี้ หรือไปพักที่พักอื่นๆมา อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำที่พักที่ไหน โปรดติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ